สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผม ฟังเลยช่างอัน ขึ้นคันนี้ครับของ เอฟ ซี บ้านบัวครับ อ่าก็เสร็จแล้วโอ้ช่างเอ็นเร่งมากเลยไอ้คันเนี้ย แสดงว่าเจ้าของ มีตังจ่ายแล้วใช่ไหม มี เออ มี ก็ เอ้ยเกียร์ เกียร์อยู่ไหน เกียร์ยังไม่มาส่งฮะ นี่ครับงานเชื่อมงานอะไรก็นี่เจ้าของรถก็ เช็คดูเองได้เลยครับนี่งานเชื่อมเชื่อมแบบเต็มๆเลย ข้างๆ ไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับแน่นเอียดข้างล่างช่วงล่าง นี่ครับ แน่นทุกจุดนะ อ่า ใช้ใช้เหล็กความหนาเริ่มที่ สองมิลครับสองมิลเริ่มที่สองมิลครับผมสองมิลก็คือ เหล็กที่ใช้สองมิลก็คือเหล็กพื้นเนี่ยพื้น สองมิลสามมิล สองมิลสามมิลตามระดับไล่เลเวลไปครับความแข็งแกร่ง ช่วงล่างส่วนมากก็จะหกนิ้วหกมิลขึ้นนะ ช่วงล่างก็หกมิลขึ้น แน่นแน่นแน่นๆเลย โอ้ เอเหลื่อมตาพอดีเลย เนี่ยช่วงล่างไอ้พวกเนี้ย หกมิลหกมิลเนี่ยเทียมก็หกมิลครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างเอ็นเชื่อมก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังอะช่างเขาทำกัน โอ้ข้างหลังวันนี้มีไอ้ทำฐานยกมันติดจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ กระบอกเดียวครับ กระบอกแยกเนี่ยกระบอกแยก กระบอกเดิมไม่เอากระบอกเดิมไว้ดันดินครับนี่ หน้าเนี่ย อันนี้ดัดตัวแยกเลยช่าง ตัวนี้ใส่ตัวแยกน้ำมันนะ เนี่ย ช่างสีหายอีกแล้ว โอ้คันนี้ เขียวอีกแล้วครับผมนี่ ถ้าข้างในเขียวก็ข้างนอกก็เขียวครับ เขียว ไอ้เขียวตัวเนี้ย ไอ้ช่างผสมสีเอง เออ นี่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  นี่ครับ ใครจะพ่นสีโคก ยิงพ่นเองเลยอะ พ่นเองเลย
คนเองเนี่ยหนองกลางคือคนเองหน้านี้
เออพ่นเองเลยคิว นี่เรียบร้อยอะไอ้ฝากระโปรง
เพื่อนมัน
ไอ้คันข้างหน้า เค เอส เดี๋ยว อ่ะนี่ครับงานข้างหลังก็มีประมาณนี้คันนั้น คันนั้นเป็นคันของวัด เอามาทำเอ่อ power ครับ เอามาใส่เพิ่มครับพวงมาลัย power แล้วก็ ทำอะไรเพิ่มไม่รู้ครับ แต่เน้นที่พวงมาลัย power ครับ เอาสองคันนี้ พ่นสีฟ้าแล้ว เนี่ยอันนี้ก็ได้พื้นได้อะไรแล้วครับก็เดี๋ยวช่างเอ็นก็เริ่มไล่ ติด ฝาข้างฝาท้ายครับนี่คันนี้ คันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนี่ โอ้ เนี่ยเกือบเสร็จแล้ว เหลือฝาท้ายอ่ะ อันนี้ไอ้ข้างบนมันเอาแบบยกขึ้นหรือ ติดถาวรเลย
ยัง
ระแนงมันอะฮะ
ยังไม่รู้เลย
อะไรนะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เดี๋ยวคืนนี้ถามเจ้าของให้
อืม
อืม
ถามเจ้าของว่าเรียกว่าติดเลย
เออ
แบบถอดหรือแบบเชื่อมติดเลย
อืม